พลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณโปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ Nine of Wands Two of Cups Ace of Cups คุณกำลังได้พบเจอใครบางคน ที่คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้คือพรหมลิขิตที่คุณและเขาได้มาพบเจอกันค่ะ คุณรู้สึกว่าตัวเขาเข้ามาเติมเต็มความสุขให้แก่คุณนะคะ เขาคือคนที่ใช่ที่สุดที่คุณเคยพบเจอในชีวิตมานะคะ ตัวเขาก็เช่นกันค่ะ เขารู้สึกว่าคุณก็คือคนที่เป็นพรหมลิขิตเช่นกัน ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขที่ได้พบเจอกับคุณนะคะ แต่ณตอนนี้คุณและเขาอาจกำลังพบเจอกับสถานการณ์บางอย่างนะคะ ซึ่งมันจะเป็นบททดบททดสอบจากเบื้องบนค่ะ หากคุณและเขาสามารถที่จะเอาชนะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตนะคะ จะสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆแล้วนะคะ จากความอดทนความเพียรพยายามของคุณและเขานะคะ เดี๋ยวสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ โอกาสความรักมันกำลังจะทำให้คุณและเขาได้สมหวังร่วมกันนะคะ ความสุขที่คุณพยายามที่จะแบบรอรอสิ่งสิ่งนี้นะคะ รอความรักความสัมพันธ์ที่มันจะทำให้ความรักมันเติมเต็มซึ่งกันและกันมีความสุขร่วมกันนะคะ มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังจะเปิดทางให้แก่คุณทั้งคู่แล้วนะคะ ข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณก็คือ คุณจะต้องเชื่อมั่นกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ค่ะ ยอมรับแล้วก็เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้พบเจอสิ่งดีๆที่คุณตามหาอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณพบเจอกับความรักที่ดีและสมหวังร่วมกันนะคะ